Dragon has been defeated.
An enemy has been defeated. Enemy double kill. You have defeated an enemy. Double kill.
Nice assisting.
Onslaught. You have defeated an enemy. You have defeated an enemy.
ผม ViewSan ขอแนะนำร้านพ่อมดเคียวเพย์ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า 100,000 คน ใครที่สนใจอยากเติมเกมคลิกเลยที่ www.keopaygame.com ร้านนี้ปลอดภัยแน่นอน แถมยังรับเติม RoV ง่าย เพียงใช้แค่ Open ID ส่วนลดจะเต็มแถมมีโปรโมชั่นเคเบิลคอยสุดคุ้ม ฉลองครบ 100,000 ไลค์หน้าเพจพ่อมดแจกของมูลค่ามากกว่า 100,000 บาท แถมตอนชำระเงินก็เอาส่วนลดผมวิวไปใช้ ก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มอีก เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาด ต้องเคเบิลพีเท่านั้นนะครับ โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม ViewSan นะครับตานี้ก็จะเป็นตาที่ผมกดแรงค์มากับเพื่อนนะครับ มาเล่นขำๆกันนะ มาเอาดาวอะไรเล่นๆกันครับ ช่วงนี้แทบจะไม่ได้กดแรงค์เลยนะครับ ช่วงนี้ผมก็จะตั้งแต่ผมขึ้น Supreme มาผมก็ เล่นแต่ COV นะครับ ผมก็จะ มาเล่นแรงค์นะครับ นานๆทีเล่นทีนะครับ ช่วงนี้ก็ตั้งแต่ขึ้น Supreme มาก็แทบไม่ได้กดเลยนะครับ แทบจะตามดาวคนอื่นเขาไม่ทันนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ค่อยๆเล่นไปนะครับ โอเค ตานี้เราเหมือนจะชนเลนไป ทางด้านของฟอร์เรนนะครับ แต่เหมือนฟอร์เรนเขาไม่กล้าสู้เทรดกับเรานะ ผมก็จะ รีบฟาร์มอะไรของผมไปนะครับ ตีมังกรเล็กได้ เป็นไปได้ถ้าตีได้เรารีบตีเลยนะครับ ถือว่าเป็น ตัวที่ทำให้เรารวยต้นเกมนะครับ โอเค ฟอร์เรนเข้ามาอย่างนี้ตีไปนะครับ เนี่ยทุกคนเห็นไหม เขาพยายามเล่นระยะกับเรานะครับ เขารู้ว่าเขาเทรดเราไม่ชนะนะครับ ถ้าจังหวะนี้เขา เทรดกับผมนะครับ ยังไงผมก็ชนะนะครับ เขารู้ว่าเขาไม่ชนะนะครับ เขาก็เลยถอยนะครับ เนี่ยดูเขาจะเล่นหน้าป้อมตลอดเลยนะครับ นี่ผมก็ ยืนเล่นกับเขานะครับ แบบทำทรงซื้อใจนะ เพราะว่าถ้าทุกคนดูใน map นะครับ จะรู้ว่าเพื่อนผมมันปิดนะครับ นั่นก็คือเบคอนนั่นเองแต่เหมือนฝั่งตรงข้ามมันจะรู้ดีนะครับ เคลียร์ wave อะไรเสร็จเราขึ้นบนเลยนะครับ ไปเอามังกรกันดีกว่านะครับ object ที่สำคัญที่สุดในตอนต้นเกมนะครับ โอเคครับ เดินตัดกลางมาเลยนะครับ มันไม่น่ามีอะไรเกิดขึ้นนะ โอ้โห เลนบน แบบเยอะจัด โอเค ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามรู้แล้วนะครับ ว่าผมมาเติมบนนะ ผมก็จะ ลากมังกรออกมานะ เพื่อตีนะ น่าจะได้มังกรนะครับ เพราะว่ามีแต่ผมกับเบคอนนะที่ตีมังกรนะครับ นอกนั้นคือไปตีใส่เดี่ยวกันหมดนะช็อตนี้ว่ายังไงผมกด ulti เข้าไปนะครับ แต่เหมือนว่าอิลูเมียจะ flick นะ ถ้าเมื่อกี้อิลูเมียไม่ flick ผมน่าจะได้อิลูเมียนะครับ แต่เสียดายเขา flick ออกนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะ เราได้ buff มังกรต้นเกมมานะครับ ทำให้เรารวยต้นเกม แถม damage ต้นเกมเราจะเยอะมากนะครับ ตอนนี้ wave กลางก็เข้านะครับ เป็นไปได้เราต้องรอ mage นะครับ ผมก็รอ mage นะครับ ผมไม่ไปเคลียร์นะครับ ผมก็เดิน วนไปวนมานะครับ โอเคครับ mage ผมรู้แล้วครับ ผมรู้แล้วครับ ไม่ต้องบอกครับ เอาอะไรเสร็จผมก็ลงไป เค wave เหมือนเดิม โอ้โห แต่มันจะตี dark ติดแล้วว่ะ ถ้ามันตี dark เมื่อกี้ผมน่าจะ เสี่ยงพุ่งเข้าไปนะครับ แต่เขาเลือกที่จะไม่ตีต่อเนาะ ผมก็เลย ลงมาเลยแล้วกัน นี่ครับ อย่างนี้ผมบอกนะครับ เป็นไปได้ถ้ามีโอกาสตีมังกรเล็กตีได้ตีเลยนะครับ โอเคครับ ฟอร์เรน โอ้โห ตาบตีนไป อันนี้ก็ต้นเกมครับ damage เราอาจจะไม่ค่อยเยอะนะครับ ผมก็พยายามฟันไป ฟอร์เรนเสีย flicker นะ แต่เพื่อนผมมาเติมไหมครับ จังหวะนี้ น่าจะได้ฟอร์เรนครับ โดน Thunderclap เพื่อนผมไปแล้วก็ Thunderbird ตายไปเลยนะครับสำหรับฟอร์เรนครับ ถ้าเรา trade กับเขาไม่ชนะนะครับ หรือเขาไม่ trade กับเราครับ เราก็พยายามให้เพื่อนมาเน้นเนาะ มันจะทำให้ฝั่งตรงข้ามจนนะครับ แล้วเราก็จะเล่นง่ายมากขึ้นเนาะ โอ้โห อิลูเมียหลายครั้งแล้วนะ โอ้โห อิลูเมียมาอีกว่ะ เชี่ย โดนแย่ง dark เฉยอะไรวะเนี่ย ถ้าเมื่อกี้ทูเลนผมเข้ามาก็น่าจะตายอยู่นะครับ โอ้โห แรงมากอิลูเมีย แถมเป็นตัวหนึ่งที่ ulti ถือว่าน่ารำคาญมากนะครับ แบบเราจะตีอะไรแตกแล้วก็กด ulti มาเหมือนไม่รู้นะครับ แบบ shot feel จัดนะครับ โอ้โห เพนมาอีกจังหวะนี้ผมกลับบ้านดีกว่านะครับ ถ้าไม่กลับผมน่าจะแตกนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ก็เกิดการสลับเลนกันเกิดขึ้นนะครับ ผมก็สลับมาอยู่เลนบนเนาะ พวกผมก็มาตี object เป็นมังกรนะครับ แต่ไบโอเหมือนจะกิ้งหน้าเข้ามานะครับ ผมก็เลยทำการ ulti ก่อไว้แต่เหมือนว่าเพนจะพุ่งมานะครับ ทำให้พวกผมต้องเปลี่ยนเป้าหมายจากไบโอเป็นเพนนะครับ ทำให้พวกผมได้เพนมาได้แต่เหมือนไบโอจะรอดนะครับ เสียดายจัดแต่ไม่เป็นไรนะครับ เรา ได้เพนก็ถือว่าคุ้มนะครับ แต่ถ้าเมื่อกี้ได้ไบโออีกมันก็น่าจะคุ้มกว่านี้นะครับ ผมก็กลับไปรีนะ แต่เหมือนว่าเลนล่างตอนนี้จะมีประเด็นหรือเปล่า โอ้โห โอเมก้าเกือบตาย ก็กลับมา ฮิวเลือดชิวๆนะครับ ล่างน่าจะได้นะฝั่งตรงข้ามก็โลกันหมดแล้วนะครับ
Your team has destroyed a tower.
เดินมาเลนกลางจะมีอะไรไฟไหม โอ้โหผมเดินไปหาไวโอไม่ทันว่ะถ้าเมื่อกี้ผมเดินไปถึงไวโอนะครับผมก่อนตีผมเอาคาป้อมได้นะครับเมื่อกี้ โอ้โอเมก้ามากลางว่ะนี้ไม่น่าได้ป้อมครับ
An ally has been defeated.
เหมือนเลนล่างเราจะมีประเด็นครับก็ไปเติมเพื่อนกันนิดนึงนะครับ
An enemy has been defeated.
โอเคน่าจะได้เทเนาะโป้งได้เทมาหนึ่งตัวคีสไลด์ไป ฟันหนึ่งโอเคฟันหนึ่งทันนะครับกันไอรอนบอดี้กันโอเมก้าเนาะ โอเคได้มาเฮ้ยเพื่อนเอาหน่อยเพื่อนโอเคทันเดอร์แคปช็อตไปสวย ได้โอเมก้ามานะครับ คุ้มจัดช็อตนี้ผมก็น่าจะดันล่างนะครับ กลางเราก็น่าจะได้นะหรือเปล่านะครับ อ๋อจริงช็อตนี้ผมให้สจวตดันป้อมคนเดียวแล้วผมไปดันกลางก็ได้นะครับ แต่ตอนนั้นผมก็ กลัวไม่ได้ไงก็เลยไปตีนะครับ แถมตอนนี้ก็มาตี object เพราะว่า object มันจะเปลี่ยนตัวนะครับตอน8 นาทีนะ โอเคครับผมก็ขอ warp ไป ฮิวเลือดก่อนครับโอ้โหนี่นะครับคนเห็นปะเวลาจะ warp แบบเลือดน้อยๆครับอีลูเมียมันจะชอบ ulti มานะครับเหมือนแม่งรู้อ่ะ โอเคช็อตนี้ผมก็ขึ้นมาเลนบนนะครับเพราะว่าเราจะเอาเป็นทางด้านของ Dark นะครับแต่ตอนนี้เหมือนไวโอเขาจะหลุดนะครับแต่แกผมดึงมานะครับซึ่งการที่ดึงแบบนี้ทำให้ผมเปลือง skill มาก ถ้าเมื่อกี้เก๊กไม่ดึงนะครับผมน่าจะแบบฆ่าเขาได้โดยที่ผมไม่ต้องกดเดทนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับยังได้อยู่เนาะ ช็อตนี้เป็นไปได้เราก็ต้องไป เอา Dark นะครับเป็นไปได้เนาะแต่เหมือน เราจะเอามังกรนะครับซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเราถึงเอามังกรนะ แต่ไม่เป็นไรนะครับได้มาตัวไหนก็เอาตัวนั้นแหละ ผมก็มาทำบนนะครับ คีปมันจะได้เข้าตลอดเนาะ ผมก็ดักไป มีตัวไหนหลุดมาผมก็จะเอานะครับ พีหลุดมา โอ้โหเฮียผมกด2วูดเหรอจะได้จัด รอนะเผื่อมีตัวหลุดนะครับไม่มีแล้วก็ทำเวฟนะครับตามเคยนะครับ ช็อตนี้เลนบนถือว่าเยอะนะครับแต่แก๊กดึงได้นะครับโอเคพีน่าจะตายโอเคสวยเมื่อกี้ถ้าพีไม่ตายผมน่าจะ combo กับพีพุ่งไปหาไบโอนะครับแต่เพื่อนเราคิวได้นะทุกคนดูเห็นปะไอ้เหี้ยกูจะตายแล้วแต่กูโดนอันตีลูเมียโอ้โห ช็อตฟิวจัด แล้วทูเรนผมเข้าไปจังหวะนี้ว่าไงทันเดอร์เบิร์ดได้เหมือนว่าฝั่งตรงข้ามเขาจะมาบังครับกดเลย แต่ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราก็เอา Dark กันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปเคลียร์ wave บนนะครับ ให้ wave บนมันลึกนะครับ ให้มันไปชนเนาะ ฝั่งตรงข้ามเขาจะได้มา เคลียร์ wave นะครับ มันจะทำให้มาเติม wave เราไม่ทันนะครับ มันจะมาเติมตรง Dark ไม่ทันนะครับ เคลียร์ไป โอเคได้ Dark มาแล้วนะครับ ถือว่าสวยจัด โอ้โหฟอเรนพุ่งเข้ามาอย่างนี้ว่ะ เอาจริงนะครับ ถ้าพุ่งเข้ามาอย่างนี้ ผมควรได้นะครับ แต่ทุกคนดู 3 ตัว 4 ตัวรุมผม ไอ้เหี้ย damage ผมไม่ทันได้จ่ายนะครับ ผมก็ตายแล้ว โอ้โห พอเกิดมาผมก็มาเลนกลางนะมาเติมเลนกับเพื่อนเนาะ แล้วเพื่อนผมดึงเพนได้นะครับ ก็เก็บเพนไปได้เลยนะครับ 1 ตัว โอ้โห แต่เพื่อนเราก็เริ่มโดนเก็บไปนะครับ แต่ละตัว โอ้โห เพื่อนเราเก็บ เพื่อนเราโดนเก็บไปแล้วไม่นะ ถ้ารู้ว่าเพื่อนเราโดนเก็บอย่างนี้เราก็ เคลียร์ wave อย่างเดียวเลยนะครับ ผมก็จะออกเป็นไกอานะ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเป็นเพนเนาะ เอามากันเวทนะครับ เข้าไปตีป้อมเอา stack นะครับ แล้วก็โดด ulti เซเบโอนะครับ ลงมาก็จะมี stack ตาบุตตีมเต็มรูปเต็มชุดนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลย ได้ไบโอมาแลกนะครับ ถือว่าคุ้มนะครับ เพื่อนเรา โอเค ดึงสวยเพื่อน ได้เพนมาสวยจัด ได้อิลูเมียปะ ถ้าได้น่าจะสวยนะครับ โอ้โห ไม่ได้ว่ะ อดเลยเฮียแต่ฟอเรนฟิกแปะเลยว่ะ เนี่ยฟอเรนมันเอาแล้วว่ะทุกคน พอไฟท์เสร็จพวกผมก็หาดักพุ่มนะครับ แต่นี้ไม่น่าดักได้นะครับ อิลูเมียมันเก่งนะ ถ้าดักไม่ได้ก็เอา buff อะไร เปลี่ยน buff อะไรเสร็จแล้วก็ ทำ wave ต่อนะครับ เพราะว่า Dark จะเกิดอีกแล้วนะครับ เป็นไปได้ ผมจะทำ wave บนแล้วก็ให้เพื่อนตี Dark นะครับ นี้น่าจะได้ Dark แล้วนะครับ ผมก็ทำ wave บนเสร็จผมก็ลงไปเติมเพื่อนเนาะ เหมือนฝั่งตรงข้ามเขาจะเข้ามานะครับ เป็นโอเมก้ากับฟอร์เรนหรือเปล่านะ แล้วพีนเหมือนจะมาอีกตัวนะครับ อย่างนี้ติดโจรครับ ได้หมดครับ แตก3เลยนะครับ นี้เราน่าจะจบบ้านได้นะครับ ปล่อยกลางไงเราก็ชนะนะครับ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โอเค เพื่อนก็ปล่อยกลางแล้วนะครับ ยังไงเราก็น่าจะจบได้แล้วนะ ถ้ามันขนาดนี้นะ เอาจริงนะครับผม จะเอาตามความจริงนะครับผมไม่จำเป็นต้องพุ่งเข้าไปอย่างนี้นะครับแต่ ผมเรียกสั้นว่าผมโยนครับ ใช่แล้วผมโยนครับ ไอ้เหี้ยแล้วผมตายฟรี ผมนึกว่าผมจะแลกไวโอได้มันกลายเป็นช็อตโยนเฉย แต่ไม่เป็นไรนะครับเราน่าจะจบบ้านได้นะครับ โอเคจบเลย คิวๆนะครับสำหรับการ ดัน rank นะครับใน rank Supreme นะครับ ก็ไม่ได้ มีตึงอะไรมากนะครับขนาด rank นี้ฟอร์เรนเขาแบบ ยังเราไม่ค่อยตึงเลยนะครับต้นเกมไม่กล้า trade กับผมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิวปังด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็มีเท่านี้แหละครับขอบคุณครับ
世界を、そこに生きる人々を愛さない者に支配者たる資格はない。